เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 โรงเรียนวัดหวัง จังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลสมหวัง อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 บริหารงานโดย นางสาววริยา เกื้อเม่ง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 108 คน ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1.1 ผู้บริหาร นางสาววริยาเกื้อเม่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหวัง เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ผ่านการอบรม การเป็นแกนนำ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือมีความพอเพียง พอประมาณ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ทั้งการครองตน ครองคน และครองงาน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตลอดจนสามารถให้ความรู้แก่นักเรียน คณะครู และบุคคลภายนอกได้เป็นอย่างดี จนได้รับรางวัลครุชนคุณธรรม รางวัลครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่น อีกทั้งยังมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา ไปยังชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภายนอก ให้ได้เห็นคุณค่า ยอมรับ และให้ความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 1.2 ครู ครูโรงเรียนวัดหวัง มีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ผ่านการอบรม พัฒนาบุคลากร และการศึกษาดูงาน เกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ครูโรงเรียนวัดหวัง เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้มาใช้ในการจัดทำหลักสูตร แผนการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถถอดบทเรียน 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ ได้อย่างเข้าใจ อีกทั้งสามารถเป็นครูแกนนำในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เพื่อนครูในสถานศึกษาอื่น ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่นได้อีกด้วย จากการดำเนินงานของครูที่ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลครุชนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และรางวัลครูดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา องค์ประกอบที่ 1.3 นักเรียน มีนักเรียนแกนนำที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ สามารถถอดบทเรียนตามหลักพิจารณา 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 3 ศาสตร์ 4 พระบรมราโชบายด้านการศึกษา นักเรียนเกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล เห็นคุณค่า เกิดความศรัทธา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทำให้นักเรียนโรงเรียนวัดหวัง มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง อีกทั้งนักเรียนแกนนำ มีการบูรณาการ การจัดกิจกรรมจากฐานเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัล ชนะเลิศ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 ระดับชาติ ภาคใต้
องค์ประกอบที่ 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา จากการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน ทำให้คณะกรรมการสถานศึกษา เล็งเห็นถึงความสำคัญ และให้การสนับสนุน มีส่วนร่วม ในการวางแผนการดำเนินงาน จัดทำแผนปฏิบัติการ ให้คำปรึกษา สนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อน และการขยายผล หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชน และหน่วยงานภายนอก จนประสบความสำเร็จ
ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดหวังมีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และมีสถานที่ให้บริการชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย ในการใช้ประโยชน์ ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ มีสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยี ที่เหมาะสมในการศึกษาค้นคว้า ซึ่งสามารถศึกษาหาข้อมูล การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ทั้งนี้ ครู นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 2.2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนวัดหวังมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 6 ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 ฐานผ้ามัดย้อม ฐานการเรียนรู้ปฐมวัย ฐานการเรียนรู้ที่ 2 ฐานหนังสือเล่มเล็ก ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ฐานออมทรัพย์นักเรียน ฐานการเรียนรู้ที่ 4 ฐานสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ฐานการเรียนรู้ที่ 5 ฐานถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก และฐานการเรียนรู้ที่ 6 ฐานฮอร์โมนจากเปลือกไข่ ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดหวังมีการวางแผนและการดำเนินการจัดทำข้อตกลงในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการขยายผลให้สถานศึกษาในเครือข่ายมาศึกษาดูงาน ร่วมกันขับเคลื่อนหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังส่งเสริมให้สถานศึกษาอื่นได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้จนได้รับการยอมรับ องค์ประกอบที่ 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนวัดหวังมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ประสานความร่วมมือเพื่อให้ได้รับการสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถจัดการบริหารความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดหวัง ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืน นำไปสู่การดำเนินชีวิต ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งของผู้เรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย
โรงเรียนวัดหวัง ขอจบการนำเสนอ ผลการดำเนินงาน ประกอบการขอรับการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ